ใน map เก้าสิบเก้า Night in the Forest ถ้าเราทำกำแพงกั้นเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามอนมันจะเข้ามาได้ไหมและนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้เราจะต้องตัดไม้ก่อนใช่ไหมเกมนี้แล้วเขาให้เราเอาไม้ไปทำอะไรวางไว้วางไว้ก่อนใช่ไหมหรือว่าเอาใส่ได้เลยเอาใส่ได้เลยปะโอ้เอาใส่ได้เลยครับแต่เราตัดไปหลายๆต้นแล้วกันนะครับโอเคเต็มแล้วไปเลเวลสองแล้วแคมป์ไฟเลเวลสองโอ้ map กว้างขึ้นด้วยครับคุณผู้ชมก็คือเราต้องตัดไม้เอาไม้ไปใส่ตัดไม้เอาไม้ไปใส่เพื่อให้ map มันเปิดกว้างขึ้นเหรอต้องหาอาหารไว้ด้วยใช่ไหมเด็กหายฮะโอ้ยบอกตำแหน่งได้ด้วยเด็กอยู่ฝั่งนู้นนะแต่เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาไม้แล้วก็อาหารมาวางไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ยกระต่ายจะไปไหนมานี่ กระต่ายอืมโอ้โหหลบอืม อ่ะโอ้กว่าจะฆ่าได้กวางมาเยี่ยมเราที่หน้าแคมป์สวัสดีเจ้ากวางโกแสงกวางโกแสงแต่กวางไม่น่ามาหรอกมั้งกวางมาเราก็เอาไฟฉายส่องเข้าไปโอเคแล้วตอนนี้เราอัพเวลแคมป์ไฟเลเวลสามมานะ bunny food ผมจะเอาอะไรดีเอาเป็นกู๊ดโอ้ที่เก็บของมากขึ้นครับใส่ได้สิบห้าช่องเนี่ยดีดีใส่ได้เยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่บนหอประภาคารหน่อยนะว่ามันจะมีของไหมเฮ้ยตรงนั้นมีกองไม้ด้วยครับคุณผู้ชมขึ้นไปดูของข้างบนก่อนนะโอ้ข้างบนมีไฟฉายเต็มเลยเนี่ยมีเงินครับกับถ่านนะโอ้มีถ่านสองก้อนครับเราเก็บไม้ไปเลยครับแต่เราเอา sapling แยกไว้นะครับเอาไว้เยอะๆเราต้องกองมันไว้เยอะๆอ่าได้ที่วาง map มาละอ่ะทีนี้เราก็กดดู map ได้แล้ว map ตอนนี้เรายังนิดเดียวเองนะไม่ได้กว้างมากเลยนะโอ้มีถ่านครับเอาถ่านมาก่อนก็ได้ โอ้ยกระสุนครับโอ้โห กระสุนให้เยอะมาก โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้ อืมโอ้ยิงไม่โดน โอ้ยิงโดนยากเหลือเกินขอขวานดีๆสักอันหนึ่งได้ไหม ขอขวานดีๆสักอันหนึ่ง โอ้โหได้ถังน้ำมันต่อไปผมจะต้องไปหาเด็กแล้วหรือยังเอ่ยตอนนี้ผมยังไม่มีหอกต้องหาหอกก่อน โอ้นี่ไงเจอหอกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหพูดถึงก็ได้เลยดูสิเราต้องอัปเกรดโต๊ะ craft ก่อนพออัปเกรดโต๊ะ craft เสร็จปุ๊บเราก็ทำให้ดูเวลาครับเราสร้างกำแพงจริงๆได้แล้วเหรอ ไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้องใช้ต้นไม้แล้วเหรอเนี่ยโอ้อยู่ใกล้มากเลยเนี่ยโอ้มีมีหมาเต็มเลยโอ้โหอู้แต่มันก็กัดแรงอยู่นะ อ่ะอืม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 เอาเด็กยัดใส่ถุงอืม นี่ทีนี้เราต้องตามหาเด็กคนที่สองนะมากันแค่สองคนจะทำอะไรฉันได้หืมเฮ้ยได้สร้อยมาด้วยครับแล้วก็เอาศพไปเผาไฟแต่รู้สึกว่าผมอยากจะหาที่ตัดไม้ที่มันดีกว่านี้หน่อยนะขวานแล้วก็หอกครับแต่เรามีหอกแล้วซะก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปหาเอาทีหลังนะเดี๋ยวเอาขวานก่อนอ่าได้ขวานใหม่มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะคราฟอันนี้นะเราเอาไม้ที่เรามีทั้งหมดได้มาสองอันครับเดี๋ยวดูซิมันใหญ่ไหมอู้ก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยวเราจะสร้างจากตรงนี้นะ ไปถึงมุมนี้เอามาเล็กๆหน่อยมาเราไปหาไม้เพิ่มอีกครับเอ๊ะอันนี้คืออะไรอะครับแต่ตรงนี้ดูไม่น่ามาอะไรอัปเกรดแคมป์ไฟก่อนแล้วกันนะครับโอเคทีนี้เราก็น่าจะไปช่วยเด็กได้แล้วครับ map เรากว้างมากใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้วเออเด็กอยู่ข้างในมีกล่องไหมนี่ไงกล่อง อ่าถังน้ำมันครับการเก็บไม้ไว้เยอะๆครับ ตอนนี้ต้องใช้ไม้เยอะมากแต่เราต้องทำปิดล้อมเด็กเลยครับเผื่อมอนมันกระโดดเข้านะเฮ้ยมีโต๊ะคราฟระดับต่อไปด้วยเหรอครับแต่เราต้องหาไม้ก่อน ตอนนี้ไม้สำคัญมากเอาไม้มาปลูกใกล้ๆครับเนื้อหมีปีโอ้โอ้ แรงมากอืม โอ้มืดแล้วโอ้โหมืดพอดีกวางกวางโอ้หมีข้างหน้าก็หมีอือหือใช่เป็นคิดครับใช่เป็นคิดจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โอ้โอ้เจอหมาอือโอ้โหโอ้ดีนะที่เก็บมาก่อนอ่ะระหว่างนี้ เรามาทำกำแพงรอก็ได้ครับกำแพง เอามาเยอะๆ อืมใกล้ทำสำเร็จแล้วครับคุณผู้ชมเราได้มาครึ่งหนึ่งแล้วโอเคเราเอาอาหารมาย่างเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราก็ต้องมาทำไฟหน่อยเพราะว่าไฟมันจะหมดละผมจะต้องไปหาได้กี่คนหนึ่งละภาวนาว่าอย่าได้เพชรอีกนะ อ่าไรเฟิลโอเคเดี๋ยวเราไปหาฟืนเพิ่มกันครับแล้วก็เหล็กด้วยนะโอเคตอนนี้เหล็กเราครบแล้วครับเหลือแค่ไม้นะสามสิบห้าเอ้ยยี่สิบห้าอัน ขาดอีกสิบท่อนเราก็จะได้ที่ปั๊มน้ำมันละครับครบแล้วเอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับ โอเคเฮ้ยกล่องสีแดง อืมพอจะเจอได้อะไร ได้เสื้ออันนี้คืออะไรครับเนี่ยคืออะไรผมเก็บไปก่อนแล้วกันนะถ่านเราก็จำเป็นตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยแล้วนี้ได้กับดักมาเพิ่มครับ กับดักหมีโอเคจะมืดแล้วเออรีบกลับก่อนนะโอ้โหมาแล้ว อือหือได้อยู่หนีหนีทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ โอ้โอ้ฝนมาตกมันตกบ่อยเกินน่ะฝนรอบนี้มันตกบ่อยมากผมไม่เจอเลื่อยหรือขวานดีๆเลยอะเพราะต้นไม้มันอยู่ไกลอะโอ้ฝนตกอีกแล้ว มันตกทุกวันจริงๆนะเนี่ยอุ้ยนี่ไงได้ขวานแล้วได้ขวานแล้วโอ้โหกว่าจะได้แต่ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องฟืนแล้วครับรอบนี้ตัวหน้าไม้มาตัวเดียวนะแต่ตัวลูกตุ้มที่โดนทีนึงนี่น่าจะหายไปเลยนะผม โอ้ฝนตกอีกแล้ว ตกไม่พักเลยนะเราอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาตัดไม้กันยาวๆเลยดีกว่าครับโอเคครับคุณผู้ชมผมเตรียมมาแปดสิบสี่ไม้แล้วนะวางให้มันกันหินกระโดดได้นะวางให้หมดครับตรงนี้เป็นทางเข้าทางออกนะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับอืมอ่ะวางไปอีกใกล้เสร็จแล้วครับไม่เคยทำอะไรนานขนาดนี้มาก่อนเลยครับโอเคครับคุณผู้ชมรอบนี้ผมเตรียมมาร้อยกว่าอันแล้วนะกลัวว่ามันจะหมดก่อนนะไม้แล้วก็วางอีกครับประมาณเอามาสักสี่อันนะตอนนี้อ่ะปึ๊บแล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ อืมตรงนี้อันสุดท้ายอือหือตอนนี้มอนเข้าได้ทางเดียวแล้วครับกว่าจะทำได้นานมากเดี๋ยวผมจะคราฟเรดาร์เหมือนกันนะผมอยากรู้มันคืออะไรตรงนี้แล้วกันนะโอ้ เอาไปสแกนหาตำแหน่งไอ้กลมๆที่ผมถามหาตอนแรกอะ่ะมัน drop จากไอ้เจ้ามอนที่มันมาบุกบ้านเราได้ด้วยเดี๋ยวเรารอประกอบมันจนเสร็จแล้วกันนะครับผมจะต้องไปซื้อของมาตกแต่งที่นี่สักหน่อยโอ้รอบนี้มีรั้วครับเราซื้อรั้วมานะอืม อันนี้กันไว้อีกอันหนึ่งครับในระหว่างรอเดี๋ยวผมจะคราฟเตียงไว้ด้วยนะวางไว้ชิดๆกันเลยเดี๋ยวในวันนี้มันจะมาบุกครับแต่ปืนเอเลี่ยนไม่มีแล้วอะผมหาปืนเอเลี่ยนไม่เจอเลยรอบนี้โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ถึงเวลาที่มันจะมาบุกกันนะผมจะรอดูว่ามันจะกระโดดข้ามมาได้หรือเปล่าเพราะมันจะเข้าได้ทางเดียวนะมาครับ เอ้ามันเดินผ่านเข้ามาได้เลยโอ้โหโอ้โหแล้วยืนข้างบนด้วยโอ้ขี้โกงมากอุ้ยเจ็บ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 อืมอืม อืมโอเคด้านนี้มาอีกอันหนึ่งครับอ๋อเอาประกอบเลยนะ อืม เหลืออีกอันเดียวครับแต่มันกระโดดขึ้นไปได้นะเมื่อกี้เนี่ยมันกระโดดขึ้นตรงนี้เลยนะผมวางอะไรดีไม่ให้มันกระโดดขึ้นไปอะโอเคผมลองเปลี่ยนการวางใหม่ดูนะว่าแบบนี้น่าจะกันได้อยู่นะให้มันกระโดดเข้ามาแค่ตรงกลางอะแต่ผมกลัวว่ามันจะกระโดดขึ้นมาติดตรงนี้ครับคุณผู้ชมเหมือนครั้งที่แล้วเดี๋ยวรอดูว่ามันจะติดกับดักเราไหมแล้วมันจะกระโดดขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ยผมจะรอดูว่าอันนี้มันได้ผลไหมครับเปิดแท็บก่อนนะแล้วเปิดเรียบร้อยแล้วครับดูสิมันจะไปกันรอดไหมอืมอืมตายเลยตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งตายครับคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ติดข้างหน้านะ อุ้ยโอ้โหแรงมาก โอ้โหตายถ้าคนไหนอยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่าง description นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย